สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว การเดินต่อกล้อง กล้องรถยนต์นะครับ เป็นกระจกแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลัง ตัวนี้นะครับกล้องมองหลัง
เรื่องอะไรจะได้คนหน่อย
นะครับ ก็จะเป็นสายตัวนี้สายกล้องมองหลังนะครับนี่สายไฟกล้องมองหลังก็เดินสาย นะครับ
เป็นตลาดบ่ซ้ำนี่จ้า
เดินสายมา
ก็มีเงินน้อยเขาเลยบ่
ครับ มีบ่มีครับผม แล้วก็เดิน สายมาอย่างนี้นะครับ
ได้เลยซื้อยางเขาไปทางไหนยังไม่ตื้อ โอ้ยแห่งคิดค่ะความหัวเจ๊กแล้วมัน
ได้มา นี้นะครับแล้วก็ ลงไปในนี้นะครับ นะ แกะออกก็ลงลงไปในนี้นะครับ ลงไปในนี้แล้วมันก็จะมีช่อง ช่องระบายอากาศด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยนะครับ นาวาร่านะครับผม นะมันจะมีช่องนะครับผมระบายอากาศ นะครับเป็นไอตัวพลาสติกเนี่ยนะ เรามองเห็นไหม อ่า เนี่ยนะครับจะมีช่องระบายอากาศอยู่ตรง ตรงแถวนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็หย่อนทะลุออกมานี่เลยนะครับแล้วก็ ลอดลงมานี่นะครับ ก็ลอดลงมา นี่แล้วก็เดินไปด้านหลังได้เลยนะครับ